ดีค่ะ วันนี้ตอนเช้านะคะ พาเด็กๆมาเล่นน้ำไม่รู้จะลงเล่นหรือเปล่า ชิดา ชิต้าเร็ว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 มาตังมาตังมาตัง นั่นไงนั่นไง จะลงให้ไหมเนี่ย น้ำหนาว ไป นั่นไง ไป ไปข้ามมา เก่งมาก โอ้ยชิต้าเก่งจังเลย มาตังลงไหมลูก เขาชอบลงไปว่ายน้ำนะคะ เอาอีกไหมเอาอีกไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาไม้ก่อนนะ ไม้ก่อนนะ <laughs> ไม้ยังไม่ไปเลย <laughs> นี่นี่ไม้ไม้อ่ะไม้อ่ะไม้ โอ้ยเก่งมาก ชิต้าเก่งมาก มาตังลงไหมลูก อ่ะ ไอ้วะไอ้วะเนี่ย อ่ะนะอ่ะนะนู่น ไป เก่งมากนั่นแหละ โอ้ยเก่งเก่งเก่ง เก่งจังเลย เก่งจังเลย มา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  มาโอ้ยเก่งจังเลย เอาอีกไหมเอาอีกไหมเดี๋ยวหาให้อีก เอาอีกไหม นี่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  นั่นน่ะไปแล้ว ไป ไป ลงเลย เห็นไหมนั่นน่ะนั่นน่ะ เห็นไหมเห็นไหมไม่เห็นเหรอ มา โอ้ยสำลักน้ำ <laughs> มามาโอ้ย <laughs> ไอ้บ้าไอ้รอบไหม เดี๋ยวหาไม้ก่อนนะ เออ นี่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  อาตังตา อ้าวไป เขาได้ยินเสียงนกนะคะ นกเป็ดน้ำ นกเป็ดน้ำอยู่ตรงนู้นน่ะ ช่วงนั้นเลยอ่ะ เลยใบบัวเลยใบบัวอยู่ช่วงนี้นะคะ เนี่ย นู่น มันซูมไปไม่ได้นะคะ ถ้าซูมไปได้จะเห็นเลยอ่ะ เยอะมากเป็นพันตัวนะคะนั่นน่ะ เป็นแพเลย เล่นกันละ <laughs> สงสัยพอละวันเนี้ย เอารถมอไซค์มานะคะเนี่ย เป็นไง สนุกไหม สนุกไหม ไม่อยากกลับบ้านละ เขาเล่นพอแล้วนะคะ เขาเริ่มอยากกลับบ้านละ อะไรท่านผู้ชมหน่อย วันนี้ได้อาบน้ำแล้ว มาว่ายน้ำแล้ว จะกลับบ้านกันแล้วใช่ไหม บ๊ายบาย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เด็กๆอยากกลับบ้านแล้วนั่นน่ะ วิ่งข้างกลับบ้านแล้ว แต่บรรยากาศดีมากเลยนะคะ นี่เป็นสระสาธารณะนะคะสระในหมู่บ้านนะคะ บรรยากาศดีมาก นกเป็ดน้ำก็เยอะมาก อากาศไม่หนาวไม่เย็นเหมือนอยู่ในห้องแอร์นะคะ10กว่าองศา แบบเย็นสบายไม่ร้อนไม่หนาว โอ้ยเสียงปลา เสียงปลาตัวใหญ่มากเลยอะ ถ้าปลานิลนะคะเขาจับขึ้นมาตัวประมาณ2-3 โลนะคะ ตัวใหญ่มากเลย แต่ตอนนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ